สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเรามีเมนูที่หลายๆคนชอบนะคะ ซื้อมาเลยนะจ๊ะ แทนแทนแทนนี่คือ ไข่มดแดงค่ะนะคะ ห่อๆแบบนี้นะคะ แทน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 นะคะ นี่คือผักหวานค่ะทุกคนนะคะ ผักหวานป่านะคะเพิ่งซื้อมา เดี๋ยวเรามาทำแกงผักหวานใส่ไข่มดแดงกันค่ะ ก่อนอื่นเนาะเรามาล้างไข่มดแดงกันก่อนนะคะ อันนี้ซื้อมานะคะ2กอง กองละ50 บาทนะคะ นานๆนะคะปีนึงได้กินครั้งเดียวเนาะ นะคะจะต้อง เราซื้อมาเราก็จะต้องนะคะล้างเอาแป้งออกนะคะเพราะว่า เห็นไหมว่า นะคะ จะมีแป้งอยู่เพราะว่าเวลาที่เขาไปสอยมาเขาจะเอาแป้งใส่นะคะ ล้างน้ำสิจ๊ะ รออะไร นี่นะคะพอเราเปิดน้ำเราจะต้องนะคะ ล้างเอาแป้งออกนะคะ แล้วให้เหลือแต่ไข่มดแดงแบบนี้เนาะ นะคะเห็นไหมว่าน้ำที่มันเป็นสีขาวๆก็คือเป็นน้ำแป้งนะคะ ขั้นตอนนี้จะต้องล้างให้สะอาดนะคะ เอาแป้งออกให้หมด กรองอีกรอบหนึ่ง จะให้ดีก็คือกรองอีกรอบหนึ่งเลยนะคะ มันต้องกรองจากทุกคน นะคะขอยกใส่เลยละกันยกเทนะคะ นี่เลยละกัน นี่นะคะ ก็ต้องล้างหลายๆน้ำนิดนึงเนาะ สีส้มๆตัวนี้ก็คือจะเป็นตัวมดแดงนะคะจะมีรสเปรี้ยวเนาะแต่ตัวไข่จริงๆก็จะมีความมัน จะมีความมันนะคะแต่ว่าตัวแดงๆนี่คือจะให้รสชาติเปรี้ยวนะคะ หลายน้ำนะให้แป้งออกนะจนแบบน้ำมันใสเห็นไหมคะตะกี้เนี่ยแบบขุ่นมากเลย ตอนนี้น้ำเริ่มใสแล้วเห็นไหมคะ เพราะว่าเราล้างนะ 2-3 น้ำแล้วนะคะ ขั้นตอนต่อไปนะคะ ก็คือนะคะ ล้างผักหวานนี่เอง แต่ไม่รู้ว่าที่อีสานนี่เขาใส่อะไรบ้าง แต่ทางเหนือก็คือน่ะ ตำพริกแกงเหมือนปกติเลย แล้วก็ใส่ผักหวาน ใส่ไข่มดแดงนะคะ แล้วก็ถ้ามีไข่ไก่ก็ใส่ไข่ไก่ไปด้วย แต่ว่าวันนี้เราจะใส่เฉพาะผักหวานกับไข่มดแดงเท่านั้น เราจะไม่ใส่ไข่ไก่นะคะ ทีนี้นะคะ เราก็มาดูที่ผักหวานนะคะ ก็อาจจะเอามาเด็ดนิดนึงนะคะ เพราะว่าผักหวานที่ซื้อมาเนี่ยนะคะ อาจจะมีอะไรเจือปนอยู่นะคะ ก็อาจจะมีก้านแก่ๆ หรือว่าเนี่ยค่ะ เศษกิ่งไม้นะคะ ก็เอาออกนะคะ แล้วก็นะคะ เด็ดอีกนิดนึงก็ได้ เพราะว่าบางก้านเนี่ยก็คือเขายาวนะคะ อาจจะกินยากก็เด็ดเลย อันนี้นะคะจะใส่พริกดิบนะคะ ไม่ใส่พริกแห้ง เราจะใส่พริกดิบนะคะ ก็ไม่ชอบกินเผ็ดนะคะ ก็ประมาณ 4-5 เม็ดนี่คือกำลังดีค่ะ ไม่เผ็ดนะคะ ก็คือมีรสชาติความเผ็ด แต่มันไม่เผ็ดมาก มันแบบกลางๆ นะคะ กะปิค่ะ ที่ขาดไม่ได้นะคะ น้ำปลาร้าค่ะ เขย่านิดนึงเนาะ ความอร่อยความนัวอยู่ตรงนี้นะคะ น้ำปลาร้าค่ะ ตั้งไฟใส่น้ำนะคะ น้ำเยอะไหมก็พอประมาณเนาะนะคะ ประมาณ 500 นะ ครึ่งลิตรเนาะ ใส่แค่นี้ก่อนนะ เดี๋ยวถ้ามันไม่พอเราก็เติมแค่นั้นเองนะคะ น้อยดีกว่าใส่เยอะไปนะคะ ใส่ลงไปนะคะ แล้วก็รอน้ำเดือดค่ะทุกคน เดือดแล้วจ้า เดือดแล้วจ้า นะคะ พอเดือดปุ๊บเราก็ใส่ผักหวานค่ะทุกคน ใส่ผักหวานลงไป รู้สึกว่าจะวางผิดตำแหน่งนะ อันนี้คือแบบทำง่ายมากๆค่ะนะคะ ทำง่ายมากนะคะ รอให้เดือด แล้วใส่ผักหวานนะคะ ก็นี่ค่ะ พระเอกของเรานะคะ ไข่มดแดงค่ะทุกคนนะ ใส่พร้อมกันได้เพราะว่าเขาสุกไวนะคะ ใส่พร้อมกันได้เลย เป็นไงคะ โอ้โห เนี่ยเสียดายนะ ไม่มีไข่ไก่นะ ถ้ามีไข่ไก่จะแบบว่าว้าวกว่านี้ค่ะนะคะ อันนี้คือแป๊บเดียวเขาก็สุกแล้วนะคะ ไข่มดแดงนี่ก็เหมือนกันนะคะ เพราะบางคนเขาเอามายำแบบสดๆนะคะ เอามายำไข่มดแดงสดๆเนี่ย ก็มันจะไม่ได้รสชาติแบบเปรี้ยวนะ จะอร่อย อันนี้เราทำให้สุกนะคะ อร่อยแล้วอะนะ ผงชูรสไม่ต้องเลยอะ แบบว่ามันมีอยู่ในน้ำปลาร้าอยู่แล้วนะคะ นัวมากเลยค่ะ เนี่ยนะคะ พอเขาเดือดแบบนี้ก็คือสุกแล้วนะคะ เรียบร้อยค่ะทุกคน ปิดไฟนะคะ แล้วก็ตักเสิร์ฟได้เลยค่ะ เสร็จแล้วจ้า น่ากินไหมคะ ว้าว